รักไม่เต็มร้อยเพราะไปมีสัมพันธ์รักกับแฟนที่กำลังจะแต่งงานกัน
ครับ
อืม
ปรากฏว่าฝ่ายชายเกิดมีอาการของโรคหนองใน
อ้าว
จึงได้รู้ว่าแฟนเนี่ยเคยเป็นมาเมื่อ 5-6 ปีก่อน แต่รักษาหายแล้วด้วย ส่วนฝ่ายหญิงก็ได้ไปตรวจแล้ว แต่ไม่ติดหนองในหมายถึงผู้ชายเนี่ยเคยเป็นนะคะ
ครับ
อืม
ปัญหาคือฝ่ายชายโทษว่าติดจากฝ่ายหญิง ผู้หญิงก็ยืนยันว่าไม่ใช่ แต่ไม่ให้เขาดูใบรับรองแพทย์ เพราะคิดว่าเมื่อเขาไม่เข้าใจเราก็เลิกกันไปเลยดีกว่า ดีกว่าให้เขาดูถูกและคิดว่าเราเป็นผู้หญิงไม่ดี จะทำอย่างไรดีคะ
ผมคิดว่าปัญหานี้เป็น
มันไปยุ่งกันแล้วมันเกิดมีโรคขึ้นตอนนี้มันโทษกันว่ามาจากใครอะค่ะใคร
เออ ไม่ผู้ชายก็บอกเนี่ยโรคผู้หญิงผู้หญิงก็บอกนี่โรคบุรุษ
อ่า ลูก
ก็เลยไม่รู้เป็นโรคใครกันแน่คุณหมอได้ช่วยอธิบายหน่อย
เออ ก็ผมคิดว่าในกรณีนี้นะฮะผมคิดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับไม่ควรไปปิดบังเขาอะบอกว่าฉันเนี่ยไปตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วฉันไม่เป็น
อืม
นะเธอเป็น
อืม
นะแต่ฉันไม่เป็นงั้นเธอจะมาเอาจากฉันได้ยังไง
อืม
อือหือ
นะครับงั้นคือคงเอามาจากที่อื่น ก็ต้องพูดกันอย่างนั้นนะฮะ <coughs> ว่า
ค่ะ
คือรู้สึกว่า communication เนี่ย ผู้หญิงก็พยายามปิดบังไว้ใช่ไหมแต่ผมคิดว่า ฝ่ายชายเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้กล่าวหาเขานะฮะ
ว่าใคร
แล้ว
อืม
คือเขาจะไปเอามาจากไหนอ่ะถ้าผู้หญิงไม่เป็นอ่ะนะครับ
อือหือ
งั้นผมว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมาเช็คอ่ะให้แพทย์เช็คทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะครับแล้วพร้อมๆกันคุยกันเพราะไม่งั้นเรื่องนี้มันจะไม่เรียบร้อยอ่ะงั้นฝ่ายหญิงเนี่ยรู้สึกเขามีทิฏฐิมากว่าเขา
ค่ะ
ครับ
อยากจะเลิกอะไรเงี้ย
เอ๊ะหนองในนี่เป็นแล้วหายแล้วกลับมาเป็นอีกได้เหรอคุณหมอ
นะ ผมว่าระยะเวลามันนานเกินไปผมว่าคงไม่ใช่
5-6 ปีใช่ไหมคะอืม
ผมว่าคงไม่ใช่เขาคงจะติดใหม่นะแล้วเราทราบ
เหรอ
อือฮึ
ได้ยังไงว่านอกจาก
เรา
แฟนคนนี้นะเรา
อ่า
เขามีคนอื่นหรือเปล่า
เข้าใจนอกจากเราจะเป็นแฟนเขาแล้วเขาอาจจะไป
อืม
เขาอาจจะมีปฏิบัติที่อื่น
อ๋อแต่ 5-6 ปีแล้วกลับมาเป็นใหม่นี่ไม่น่าใช่
โอกาสไม่น่าใช่นะแล้วเราก็พูดด้วยว่าก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับ
ค่ะ
แฟนเขาคนนี้ ผู้ชายมีอาการอักเสบ นะมีอาการอักเสบอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะตอนนั้นอ่ะแล้วก็เขาก็มีปวดอาการปวดที่อวัยวะเพศ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ตอนที่ร่วมกันครั้งแรกเขามีอาการอยู่แล้ว
อืม
งั้นผมคิดว่าผู้ชายก็คงจะเป็นโรคอ่ะ
ครับ
ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กว่า
อืม อันนี้ก็คงป้องกันได้เหมือนโรคทั่วๆไป
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นเชื้อหนองในเนี่ยนะก็ควรจะรักษาก่อนนะรักษาก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์นะน้อยคนนักที่มีการอักเสบนะแล้วก็มีหนองในอยู่แล้วก็มีเพศสัมพันธ์นะเพราะมันจะเจ็บนะ
ใช่ไหมคะที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อืม ค่ะ แล้วยัง
ไม่สนุก
ฮะ มันจะเจ็บ
อืม
ไม่สนุก
มันไม่สนุกทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
อันนี้คือ gonorrhea ใช่ไหมฮะ
gonorrhea คราวนี้
นะหนองในเนี่ย gonorrhea
หนองในเนี่ยทางการแพทย์นะมันมีทั้งหนองในแท้และหนองในเทียม
หนองในเทียม
อ๋อ
ใช่ไหมหนองในแท้คือ
อือฮึ
gonorrhea
gonorrhea
หนองในแท้หนองในเทียมเนี่ยเป็นเชื้อตัวอื่น
ค่ะ
อืม
เป็นเชื้อตัวอื่นซึ่ง
แต่อาการคล้ายๆกับ gonorrhea
เหมือนกันเลยฮะ
เข้าใจ
ค่ะ
มัน มีตกขาวมี
เพราะฉะนั้นจริงๆก็
discharge มี
discharge มีหนอง
คือควรไปตรวจเช็คให้แน่ว่ามันตกลง
ไหล ใช่มันตัวไหนชนิดไหน
มันตัวไหนชนิดไหนรักษาเสียให้หายให้เรียบร้อย
ให้มันแน่นอน ให้รักษาให้หายก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ